เดินเข้าแถวข้างหน้าดีกว่าครับจะได้ภาพสวยๆด้วยนะครับ หลังจากที่ประกาศ7สาวงามแล้วค่อยเดินออกไปนะครับก้าวออกไปข้างหน้าก็แล้วกันนะครับผม
รอบนี้นะคะเราจะคัดให้เหลือ7สาวงามนะคะตามตำนานเรามีตำนาน
ครับผม เรา
นางสงกรานต์นะคะ
ครับรางวัลขวัญใจ ทั้งสองรางวัลยังอยู่นะครับสามารถที่จะมอบดอกไม้ได้นะครับ10 บาทเท่านั้นครับ1ดอก10 บาท1ช่อ50 บาทนะครับแล้วก็ช่อใหญ่ช่อพิเศษนะครับ200 100 150 200ครับ
รอบนี้นะคะสาวงามทั้ง20สาวงามจะมาโชว์ตัวให้พวกเรา ได้ตัดสินกันอีกครั้งหนึ่งว่าใครจะเป็น1ใน7นะคะ สาวงามที่เข้ารอบไปเพื่อสัมภาษณ์ในรอบต่อไปค่ะ
ครับผม ความสวยความงาม25คะแนนครับรูปร่างสัดส่วน20คะแนนครับบุคลิกภาพการเดินการไหว้20คะแนน การแสดงออกถึงความสามารถพิเศษครับ10คะแนนแล้วก็การแต่งกาย25คะแนนรวม100คะแนนในรอบนี้ครับ
เป็นที่หนักใจแทนท่านคณะกรรมการนะคะทั้ง7ท่านทั้ง10ท่านนะคะ ที่ได้ ตัดสินสาวงามว่าจะให้สาวงามหมายเลขใดนะคะ
ครับ กรรมการคณะกรรมการทั้ง10ท่านครับยิ้มหน่อยนะครับผม
เดี๋ยวนี้เริ่มผูกโบแล้วค่ะ คิ้วเริ่มผูกโบแล้วท่านหัวหน้ามีใครในใจบ้างไหมคะ
ผมอยู่ในใจผมทั้งหมดนะครับ
โอ้โห ทุกสาวงามอยู่ในใจของท่านหัวหน้าเกษตรนะคะ
ครับเพราะว่า ลูกหลานอำเภอเดชอุดมมีแต่คนสวยๆงามๆครับความสามารถนะครับ ยังพร้อม ดอกไม้ยัง รับได้นะครับยังมอบได้นะครับผมสำหรับท่านที่จะ เชียร์นะครับ สำหรับสาวงามทั้ง20หมายเลขนะครับ ขวัญใจประชาชนนะครับยังอยู่นะครับ
ค่ะสำหรับรางวัลการประกวดเทพีสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช 2556 นะคะ รางวัลเทพีสงกรานต์ รับเงินจำนวน 6,000 บาทพร้อมมงกุฎและสายสะพายพร้อมกับขันน้ำพานรองนะคะ รางวัลเทพีสงกรานต์ทั้ง 6 ตำแหน่ง ย้ำนะคะเทพีสงกรานต์ทั้ง 6 ตำแหน่ง จะได้รับเงินสด 3,000 บาทพร้อมขันน้ำพานรอง เงินสด จำนวน 5,000 บาทพร้อมสายสะพายและขันน้ำพานรองค่ะ รางวัลขวัญใจประชาชนเงินสดจำนวน 5,000 บาทพร้อมสายสะพายและขันน้ำพานรอง รางวัลชมเชยนะคะ เงินสดคนละ500 บาทค่ะ รางวัลขวัญใจโลตัส เงินสดจำนวน 3,000 บาทได้รับการสนับสนุนจากร้านเทสโก้โลตัสค่ะ รางวัลแต่งกายยอดเยี่ยมนะคะจากที่ประกาศไปนะคะก็เงินสด 2,500 บาท รองชนะเลิศอันดับ 2 เงินสด 1,500 บาทและรองชนะเลิศอันดับ 2 นะคะก็เงินสด 1,000 บาทค่ะ รักใครชอบใครนะคะรอบนี้นะคะ สามารถลุ้นและก็เชียร์เป็นกำลังใจให้นะคะดอกไม้ดอกละ10 บาทเท่านั้น ถ้าเป็นช่อก็ช่อละ100 บาท รวมไปถึง200 บาทและ500 บาทค่ะ
เชิญนะครับ10 บาทเท่านั้นครับผม10 บาท50 บาทนะครับ100 150แล้วก็200นะครับ
ดอกละ10 บาทก็1คะแนนนะคะ ช่อละ100 บาทก็10คะแนนค่ะ
ครับ ครับ รางวัลแต่งกายยอดเยี่ยมนะครับ ที่เดินอยู่ในขณะนี้นะครับผม เชิญนะครับมอบดอกไม้นะครับสำหรับรางวัลขวัญใจประชาชน นะครับ เชิญนะครับพอรับเสร็จก็ส่งให้ทางเจ้าหน้าที่ด้านหลังนะฮะ เจ้าหน้าที่ครับรับดอกไม้จากข้างหลังด้วยครับ ครับสักครู่เดียวครับท่านจะได้ทราบผลนะครับสาวงาม7ท่านนะครับสาวงาม7หมายเลขจะเป็นใครครับที่จะเข้าไปลุ้น นะครับ ในรอบต่อไปครับ เป็นสาวงามที่อยู่ในใจของท่านผู้ชมที่อยู่ตรงนี้หรือไม่นะฮะ ท่านรักใครชอบใครเชียร์ใครนะครับจะใช่คนนั้นจริงหรือไม่ครับเรารอสักครู่เดียวครับตอนนี้ นะครับกรรมการนะครับรวมคะแนนนะครับ ในภาพรวม จากทั้ง10ท่านนะครับ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับ จากหน่วยงานต่างๆนะครับ
สำหรับพรุ่งนี้นะคะ หลังจากที่ทำบุญตักบาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาร่วมรดน้ำดำผู้สูงอายุนะคะ ที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเดชอุดม และต่อด้วย